นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มังกรริเด็ดดอกฟ้าแต่งโดย Anutta ตอนที่ 29 ตอนจบ กาญสินีจำใจยกมือไหว้ดราก้อนเลย เธอไม่ได้ตื่นเต้นในการมาของเขา แต่คงความสุภาพไว้ในฐานะของเจ้าของบ้าน ไร้เงาของสหัสวัตรหรือว่าพ่อของเขามีข่าวที่น่าหวาดกลัวมาแจ้งกับเธอ เพราะพี่มังกรของเธอก็ไม่ได้ติดต่อหาเธอมานานเกือบ2 สัปดาห์แล้ว มาถึงตอนนี้พ่อของเขาก็ยังมาที่นี่เพียงคนเดียว ดราก้อนเลยจ้องมองเธอไม่วางตา ยกมือรับไหว้แบบไทย เพราะพอจะรู้ขนบธรรมเนียมของคนไทยดี รุ่งรัตน์รีบออกมาต้อนรับขับสู้ ให้เข้าไปที่ห้องรับรองแขก เธอรีบเดินตามเข้าไปในฐานะของเจ้าของบ้าน แต่ออกจะงุนงงว่าทำไมกันหนอ จู่ๆลักษณรินถึงได้ชวนพ่อของเขามาที่นี่ แล้วทำไมดราก้อนเลยจะต้องมาที่นี่ด้วย คุณกุ๊กไก่ขามานี่เถอะค่ะ รุ่งรัตน์ออกมาเรียกเธอและจับจูงข้อมือเล็กๆนั้นเพื่อให้ไปนั่งเคียงข้าง เธอสบตาคุณลุงชลอที่กำลังพูดคุยกับดราก้อนเลย ชลอไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไรนัก จึงขอให้ลูกชายช่วยแปลให้อีกที เธอจึงขมวดคิ้วกับคำแปลที่ได้ฟัง และคำพูดของลักษณรินที่ทำหน้าที่แปลความคำของดราก้อน พ่อของผมบอกว่ายินดีที่ได้พบคุณ และยินดีที่จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง เธอจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ จริงอยู่ว่าคุณลุงชลอเคยเป็นเพื่อนรักเก่าแก่กับบิดาของเธอ วันนี้เขาจะมาในฐานะผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงอย่างนั้นหรือ เด็กสองคนนี้เขามีใจให้กันมานาน ผมดีใจที่คุณเห็นเธอมีค่าคู่ควรกับลูกชายของคุณ ส่วนคุณรุ่งรัตน์ชลอผายมือไปที่แม่รุ่งของเธอที่นั่งอยู่ข้างๆ เธอก็เปรียบเสมือนมารดาของหนูกุ๊กไก่อยู่แล้ว เธอหันไปมองรุ่งรัตน์อีกครั้ง แม่รุ่งของเธอยิ้มละไม รอยยิ้มอันอบอุ่นอ่อนโยน ท่านบีบมือเธอไว้อย่างมีความสุข ดวงตาเปล่งประกายออกมา ทั้งสีหน้าและดวงตา อะไรกันนี่ ผมไม่ขัดข้อง ดราก้อนจูเนียร์ชอบอะไรผมก็ชอบตามเขา ดราก้อนเลยหันมาจับจ้องที่เธอ เขามีรอยยิ้มนิดๆ เพราะสหัสวัตได้พิสูจน์ออกมาแล้วว่าเขายอมทำทุกอย่าง ที่ดราก้อนต้องการ ขอแค่ เขาได้กลับมาแต่งงานกับดอกฟ้ายอดดวงใจของเขาเท่านั้น แม้ว่าพ่อจะดับความฝันของเขาเพื่อบีบบังคับ แต่สำหรับเธอ เขาขออย่าให้ผู้มีอิทธิพลคนนี้ มายุ่งเกี่ยวกับคนที่เขารัก เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจรับฟังจึงน้ำตาคลอ เธอรอคอยวันนี้ วันที่เขา จะมาทำตามสัญญา แม้เขาจะไม่มา แต่เธอก็รู้ว่าเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเธอ ผู้ใหญ่สองฝ่ายคุยกันเรื่องงานมงคล ฤกษ์ยามที่แม่รุ่งไปดูให้ที่วัดแห่งนั้น ที่ท่านชวนเธอไปทำบุญ เรื่องนี้แม่รุ่งไม่ยอมปริปากบอกเธอแม้เพียงสักนิด ความตื้นตันทำให้เธอเผลอร้องไห้ ลักนรินทร์ก็เช่นกัน เขารู้จึงออกอุบายให้เธอไปหาเพื่อนๆ เพื่อไปทำผิว ทำผมเพื่อความงดงาม เขาแอบยิ้มเพื่อส่งกำลังใจให้กับเธอ สินสอดทองมั่นถูกเอ่ยออกมาชนิดที่ทำให้คนมีเงินอยู่แล้วออกอาการหน้ามืดตามัว เธอทำตัวทำใจไม่ถูกเลยจริงๆ พวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างถูกคอ กระเซ้าเย้าแหย่ไปตามประสาคนโตๆ เมื่อเห็นเธอกำลังเช็ดน้ำตา คนอะไร น้อยใจก็ร้องไห้ ดีใจก็ร้องไห้ งอนก็ร้องไห้ คนขี้แง เธอจึงแกล้งหยิกเขาจนเขาแกล้งร้องโอย เพื่อเรียกร้องความสนใจ บรรดาผู้ใหญ่ต่างพากันพูดคุย กันถึงเธอ เธอจึงขอตัวออกมาเพื่อจัดการกับอาหารเย็นแทนแม่รุ่งของเธอ จริงๆก็ไม่มีอะไรมาก เพราะแม่รุ่งจัดการอาหารไว้หมดแล้วเหลือแค่ตั้งโต๊ะเท่านั้น และเหตุการณ์ในวันนี้ มันก็ทำให้เธอตื่นเต้นปนตื้นตันจนบอกไม่ถูก เธอเผลอถอนหายใจออกมาหนักๆ แล้วพิงโต๊ะอาหารโดยไม่สังเกตเลยว่าตอนนี้บรรดาสาวรับใช้ต่างยิ้มหวาน ให้กับคนที่ค่อยๆเดินเข้ามาก่อนจะหลบหลีกออกไปจากตรงนั้นโดยที่กันสินีไม่ทันได้รู้ตัว ทว่าจู่ๆร่างของเธอก็ถูกรวบกอดจากทางด้านหลัง สาวน้อยสะดุ้งเฮือก ยังไม่ทันได้หันไปมองเธอก็เห็นดอกไม้ช่อโตอยู่ตรงหน้า มันถูกถืออยู่ในมือของชายหนุ่มที่กำลังกอดเธอไว้ เธอรีบหันหน้ากลับมาหาเขา สหัสวัตร พี่มังกรของเธอ เขาอยู่ตรงหน้าเธอนี้แล้ว พี่มังกร เธอผวากอดเขาอย่างเต็มรัก ดอกฟ้าของพี่ เขากอดเธอแน่น ก้มลงจูบริมฝีปากอิ่มสวยที่กำลังรอรับให้เขาจูบเธอ อย่างที่เธอเฝ้าคิดถึงและโหยหา ไม่มีใครกล้าเข้ามาขัด เมื่อเห็นว่าคู่รักที่ต้องอดทนห่างกันเป็นปีๆกำลังจูบกันด้วยความคิดถึง และความรักที่กำลังเพิ่มมากขึ้นอย่างท่วมท้นทบทวี ในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยเธอไป คิดถึงจัง เขาบอกออกมาในที่สุด ขณะที่จมูกและปาก ยังจูบลงที่แก้มนวล เธอประคองใบหน้าเขาเพื่อเพ่งพิศ พี่มังกรผอมลงนะคะ คงไม่เท่าคนทางนี้ เขาก้มลงอุ้มเธอ ดูสิ ตัวเบาลงกว่าเดิมตั้งเยอะ เธอยกแขน คล้องคอเขาทั้งที่ดอกไม้ก็ยังอยู่ในมือเธอ เธอจ้องสบตาเขาอย่างกับไม่เคยเห็น ไม่เห็นบอกเลยนี่คะว่าจะให้พ่อมาขอ เธอบอกด้วยน้ำเสียงงอนๆ สหัสวัตรยิ้มตอบ บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิ พ่อลงทุนโทรมาบอกแม่ให้ไปขอเลิก แถมยังออกทุนงานแต่งให้พี่ทุกอย่าง เธอยังทำหน้างอนใส่ เหมือนแกล้งทำ ทั้งที่ความจริงกลั้นยิ้มจนปวดแก้ม เมื่อเขาเดินมาจนถึงห้องของเธอ เจ้าสโนว์เสนอหน้ามาคลอเคลียเขา มันยังทำเสียงงาว เป็นการทักเขาจนเธอยิ้ม มีแต่คนคิดถึงพี่มังกร เขาหัวเราะ หึ่ๆในลำคอ ใครก็ไม่สำคัญเท่าคนนี้ พี่ทำตามสัญญาแล้วนะ เขาแตะนิ้วชี้ลงบนจมูกของเธอ เธอยังคงทำท่างอนเหมือนแกล้ง ทั้งที่ดีใจแทบตาย เขาดึงสร้อยคอของเขาออกมา เธอจึงเห็นแหวนเพชรเม็ดโตที่ร้อยคู่กัน อยู่ที่สร้อยคอทองคำขาวของเขา เขาปลดมันออกและสวมแหวนวงเล็กที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอ ก่อนจะก้มลงจูบ เพื่อเติมเต็มความรัก เมื่อเห็นว่าเธอยังสวมแหวนหมั้นอยู่ เธอไม่เคยถอดมันเลย เธอยิ้มหวาน แม้น้ำตาจะคลอ และเอาแหวนอีกวงมาสวมให้เขา กุ๊กไก่จองพี่มังกรแล้วนะ เขาหัวเราะก่อนจะก้มลงจูบดอกฟ้าของเขา ด้วยจูบอันร้อนแรงเร่าร้อน เท่าที่เขาอยากจะจูบเธอ พี่รักน้องกุ๊กไก่ที่สุด กุ๊กไก่ก็รักพี่มังกรที่สุดค่ะ เธอบอกปนเสียงสะอื้น รักที่สุดในโลกเลย เขาตอบรับ วิธีตอบรับของเขา คือบทรักที่ไม่สนว่าจะมีใครรออยู่ เพราะตอนนี้อะไรคงไม่สำคัญเท่ากับความรักของเธอและเขาอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้มังกรจะไม่แอบมองดอกฟ้าอีกต่อไปแล้ว และเขาก็ยังได้เด็ดดอกฟ้าดอกงามดอกนี้ให้เป็นดอกไม้กลางใจของเขา ได้เดินเคียงคู่มังกรที่พร้อมจะมอบทั้งตัวและหัวใจให้กับดอกฟ้าที่แสนงดงามในฐานะของภรรยาที่พร้อมจะก้าวเดินต่อไป พร้อมกันทุกก้าวในเส้นทางแห่งความรัก อวสานจบแล้วนะคะ มังกรริเด็ดดอกฟ้า ตอนที่ 29 เนอะเป็นตอนจบนะคะ ตอนอวสานเนอะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ก็รอรับฟังนิยายเรื่องใหม่ คือแต่อยากจะบอกว่า <laughs> แต่ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะเขียนออกมายังไงนะ เหมือนคิดได้แล้วแล้วก็เปลี่ยนใจเพราะว่ามันยังหาตอนจบไม่เจอเนาะ แล้วไอ้การเขียนไปเรื่อยๆของตาเนี่ย มันกลายเป็นว่าบางคนไม่ชอบนะ ก็ไม่เป็นไร ตาก็ไม่ได้พร้อมทุกวันเนาะ มันมีงานค่ะ ช่วงนี้ตามีความรับผิดชอบเยอะนะ มีเรื่องงาน มีเรื่องเครียดหลายเรื่องนะคะ มันก็เลยกระทบกับงานนิยายบ้าง ก็หวังว่าจะเข้าใจตานะคะ อย่างเมื่อก่อนตาเคยลงได้3ตอนนะ แต่เดี๋ยวนี้ตาเขียนได้วันละแค่2ตอนเนาะ ก็ต้องกราบขออภัยถ้าไม่พอใจนะเพราะว่าตาก็ทำงานคนเดียวไม่ได้มีแอดมินนะคะ ทั้งเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ เอาเป็นว่าฝากติดตามผลงานเก่าๆก่อนก็แล้วกันเนาะ แวะไปชมช่องแมวก็ได้นะคะช่องตา Love Story เนาะ TA แล้วก็ Love LOVE นะคะแล้วก็ STO Story นะ RY ฝากรับชมด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ